พยายามอย่าให้ขาดบ้านนะสองอย่างเนี้ยไม่ต้องเอาไปไว้ในที่ร่มนะเพื่อนๆ เอาไปตากแดดตากลมปกติเลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ วันนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้จะพามาเตรียมวัสดุปลูกนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้เนี่ยผมจะบอกว่าผมจะใช้นะครับปลูกเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ แล้วก็มันสามารถ adapt ไปใช้กับพวก Alocasia หรือว่าพวกบอนกระดาษได้นะครับผม อ่ะลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ใน กระถางนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ยี่สิบ นิ้วนะ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นทรงบัวเนาะ เน้นหน้ากว้างนิดนึง เป็นทรงกระถางบัว ผมก็จะใส่ถ่านไปแล้วนะครับ ได้ถ่านมาแล้ว เมื่อก่อนจะใช้โฟมใช่ไหม ตอนนี้คือแม่มาหาก็ได้ถ่านมา แล้วก็จะใส่ภูเขาไฟไปนิดนึงเพื่อให้เป็นธาตุอาหารนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้ เปิดไม่ทันไปแล้วล่ะ เพราะว่าไม่สะดวกในการถ่ายเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ แต่ก็อยากถ่ายนั่นแหละนะ อันนี้คือจะเป็นหัวเชื้อน้ำ อี เอ็ม นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ไตรโคเดอร์มานะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราหรือว่าเชื้อโรคในดินนะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าไอ้เจ้าหัวเชื้อ อี เอ็ม เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับเพื่อนๆ ถ้านะครับเพื่อนๆมีต้นไม้ต้นไหนที่เรากำลังอนุบาลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กำลังฟื้นตัวเนี่ย ก็คือเราสามารถใช้หัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ ผสมน้ำนะครับ ตามสูตรที่เขาบอกเลยประมาณ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ผสมก็ลดหลั่นกันตามมานั้น แล้วก็ลดน้ำนะฮะ เช้าหรือเย็นวันละครั้งก็พอนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเอามาผสมนะฮะ รดตอนที่ผมผสมวัสดุปลูกเสร็จแล้วนะ ส่วนผมก็จะใช้น้ำถังเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะฮะ แล้วก็เทไปละทั้งสองอย่างนะ ก็คืออย่างละ ยี่สิบ ซีซี นะครับ สำหรับการผสมเอาไว้ตอนลดตอนที่เราผสมวัสดุปลูกเสร็จแล้ว ทีนี้มาดูวัสดุปลูกผมบ้างนะ วัสดุปลูกผมจะคุ้นชินกันเลยก็คือใบหมักก้ามปูนะครับ อุ้ย ใบหมักก้ามปูเนี่ยต้องบอกว่ามีเพื่อนๆถามผมว่าไปซื้อที่ไหน ผมจะบอกว่าไม้หมักก้ามปูนะครับ ของผมเนี่ยผมหมักเองคือผมไปหากวาดมานะครับ ตามใต้ต้นก้ามปูที่ ผ่านไปไหนมาไหนอะ เอาง่ายๆเลยรถผมจะบอกให้ว่า ผมมีถุงปุ๋ยติดรถตลอดนะครับ ผมเจอแล้วก็แวะแล้วก็กวาดเลยได้นิดได้หน่อยก็ยังดีค่อยเก็บมานะฮะ มันก็จะได้จำนวนมาแล้วก็เอามาทำการหมักเอง เพราะฉะนั้น มันจะได้ใบก้ามปูทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โดนขากล้องอีกแล้ว อ่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไปซื้อ ตามร้านค้ามันจะมีใบก้ามปูผสมประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นะแต่คิดว่าไม่เยอะอะส่วนใหญ่จะเป็นดินซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวสับที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับแล้วก็ ใครใช้ก็อย่างน้อยสามวันนะสำหรับไม้อนุบาลเนี่ยควรแช่นะครับเพราะว่าจะมีบางท่านถามผมว่าควรแช่ไหมก็จะบอกว่าควรแช่ครับสำหรับไม้อนุบาลหรือไม้เล็กแต่ถ้าไม้แบบโตแล้วมีรากเยอะมีความแข็งแรงแล้วอาจจะไม่แช่ก็ได้นะครับเราต้องแยกเป็นกรณีกรณีไปเราจะไม่อิงอย่างใดอย่างหนึ่งเป็น standard เดียวนะครับดังนั้นเราจะดูตามสถานการณ์นะครับเราก็ ประเมินว่าต้นไม้เราอ่ะมันเป็นลักษณะไหนนะครับก็จะประมาณนั้นนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ดินหมักของแม่ผมที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะฮะก็คือหนึ่งส่วนเออลืมบอกว่าใบก้ามปูผมใช้สองส่วนดินหมัก แม่ผมหนึ่งส่วนเพราะว่าผมไม่มีหน้าดินไงถ้าใครนะครับ มีหน้าดินก็ไปโกยหน้าดินมานะฮะเพื่อนๆบางท่านถามผมว่า หน้าดินมันคืออะไร ผมจะบอกว่าสมมุติเพื่อนๆเห็นต้นไม้หนึ่งต้นใช่ไหมครับ ใต้ต้นไม้อ่ะคือใบไม้ นะฮะมันจะร่วงมาทับถมกันนะครับมันก็จะเกิดการย่อยสลายในตัวมันก็จะคล้ายๆใบก้ามปูหมักผมนั่นแหละนะฮะเราก็ไปกวาดเฉพาะหน้าดินมานะครับเอาแค่ด้านหน้าเหมือนเรากวาดทำความสะอาดอะกวาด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 มาแล้วก็เอามาใช้จะบอกว่าหน้าดินของใต้ต้นไผ่นะครับหน้าดิน ใบก้ามปูนะครับใช้ดีมากหน้าดินของต้นมะขามเทศนะครับใช้ดีมากๆนะครับก็ลองดูนะครับหรือว่าใครมีป่าอยู่เดินเข้าไปในป่าเลยแล้วก็ไปกวาดกวาดกวาดมาหน้าดินตามป่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีดินถุงนะครับอันนี้โดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแกลบดำซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าผมก็จะ ซื้อมาผสมเพื่อให้มันโปร่งอะครับ นะอันนี้ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับส่วนตัวมะพร้าวสับเนี่ย เราจะใช้เก็บความชื้นนะฮะผมก็จะใช้หนึ่งส่วนเพราะว่า จันทร์ประกายดาวมันจะชอบความชื้นพอสมควรถ้าเป็น Alocasia นะฮะก็ใช้แค่ครึ่งส่วนพอนะครับ ถ้าต้นใหญ่แล้วแต่ถ้ากรณีพวกต้นเล็กๆนะครับไม้อนุบาลต้นที่มีไม่ไม่เกินเจ็ดใบอ่ะก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับก็คือเราจะใช้แค่ใบก้ามปูดินหมักแล้วก็เพอร์ไลท์กับหินภูเขาไฟส่วนหินภูเขาไฟเนี่ยจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะเมนหลักให้มีเพอร์ไลท์ไว้ก่อนเพื่อเน้นความโปร่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง นี่ใบมะขามนะครับอยู่ใต้ต้นไม่แน่ใจเห็นไหม นี่ใบมะขามได้มาสองถุงปุ๋ยครับแม่เอามาให้แต่ว่าอันนี้คือมันเป็นใบแห้งเลยไงมันไม่ไม่ใช่แบบที่ผมกลับไปเองทีแรกที่ว่ามันย่อยสลายอยู่ใต้ต้นแล้วมันเป็นดินแล้วอะอันนั้นนะผมก็เอามาใช้นะอันนี้ผมก็จะใช้สองกำมือแค่นั้นไม่เราจะไม่ใช้เยอะเราจะใส่เพื่อให้เขากัดลายสำหรับไม้ด่างเพราะว่าประกายดาวคือมันจะมีใบด่างด้วยเนาะก็จะประมาณนี้ครับพูดยาวกันเลยเดี๋ยวผสมให้ดูแล้วกันจริงๆถ่ายไปแล้วนะ นะที่เห็นเนี่ยแต่ว่าเออเดี๋ยวไม่ได้ผสมก็เพื่อนๆจะไม่ค่อยเข้าใจก็เลยเดี๋ยวถ่ายตอนผสมให้ดูแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมต้อง อ่าเติมน้ำก่อน วันนี้จะมี ผสมปลูกอ่า บอนไว้ลาวาด้วยครับ บางคนจะถามผมว่า จะบอกผมว่าผมปลูก ผมมาปลูกต้นไม้สวยเก่งจังเลยปลูกเก่งปลูกสวยนะครับอ่าต้นไม้งามทุกต้นจริงๆไม่ผมก็ปลูกเหมือนคนปกติทั่วไปครับเพียงแต่ว่า เราเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆดีกว่าการหมักดินเนี่ยผมจะบอกเลยว่าหมักทิ้งไว้ก่อนที่จะปลูกต้นไม้ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งดีมากๆครับ นะอย่างสังเกตผมคือผมจะมีใบก้ามปูหมักเองใช่ไหมมีตัวดินนู้นดินนี้หมักอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยได้ครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้เนี่ยเรามา เรามาเตรียมดินไว้ก่อนอย่างเงี้ยผมก็เตรียมดินน่าจะประมาณสัก นู่นแหละ กว่าจะได้ปลูกนะก็คือ น่าจะครึ่งเดือนไปแล้วหรืออาจจะเดือนไปแล้วครับ คือผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วไงผมก็อย่างที่บอกอ่ะคือยิ่งนานยิ่งดีครับ เราก็จะเตรียมตัวไว้อ่าใส่ใบก้ามปูไปก่อนกล้องโฟกัสตัวเนาะ แล้วก็ ใส่มะพร้าวสับ มะพร้าวสับเนี่ยใส่เพื่ออ่าอมเก็บความชื้นครับเพราะว่า ปลากายดาวเนี่ยเขาจะชอบความชื้น Alocasia ใส่แค่ครึ่งส่วนนะต้นใหญ่แล้วอย่าไปใส่เยอะถ้าต้นเล็กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับสูตรจะเป็นสูตรเดียวกันนะฮะ แล้วก็ดินหมักแม่ผม นะครับ หนึ่งส่วน แล้วก็ อันนี้ เพอร์ไลท์ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพอร์ไลท์บอกก่อน ไม่ต้องไปซีเรียสครับ แต่ผมมีของอยู่แล้วไงแล้วก็เน้นนิดนึงเพราะว่าต้นไม้เราราคาแพง เราก็จะ ใช้เขามาช่วยเพื่อความโปร่งอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่เสียของนะ แล้วก็ ดินครึ่งถุง ใช้ครึ่งถุงเนี่ยเราได้มาอย่างเงี้ยใส่ไปครึ่งถุง รวมๆหมักเกินให้เต็มกระถางไปเลยก็ได้ครับดินเก่ามีแต่ว่าเวลาเราปลูกเนี่ยเราก็มาแบ่งออกได้เพื่อที่จะไปปลูกไม้ตัวอื่นได้แล้วเราก็อะแดปเอาว่าเราจะเพิ่มตัวไหนเข้าไปหรือว่าลดตัวไหนเข้าไปนะครับ เน้นหลักนะครับ อย่างที่บอก พยายามปลูกต้นไม้นะครับ คือบางคน อยากปลูกต้นไม้ไปซื้อต้นไม้มา แล้วก็อยากเปลี่ยนกระถาง แล้วก็ พอมาไปได้ได้ต้นมาปุ๊บบางคนเปลี่ยนกระถางทันทีเลยก็ไม่ควรนะครับ ควรจะพักต้นไม้อย่างน้อยสักเจ็ดวันหรือว่าครึ่งเดือน เราผสมดินอย่างเงี้ยทิ้งไว้ก่อนก็ได้ แล้วเพื่อนๆน่ะก็เอาต้นไม้ที่เพื่อนๆจะปลูกหรือเปลี่ยนกระถางอ่ะนะผสมดินเสร็จใช่ไหมก็เอากระถางมาวางไว้อย่างเงี้ย คือถ้ารากเขาทะลุกระถางไปไปถึง ดินข้างล่างเมื่อไหร่อ่ะก็คือดีมากๆ เพราะว่าเขาจะคุ้นชินกับวัสดุที่เราทำไว้นะครับ ต้นไม้เขาก็จะไม่ช็อก อ่าแล้วก็อย่าลืม สองกำมือครับ ไม่ต้องใช้เยอะ อืมนี่มันแห้งแล้วนะ ที่ผมกล้าใส่เพราะว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย เวลาผมบีบนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนะ ไม่รู้กล้องมันโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยแล้วผมบีบเนี่ย โอเคเดี๋ยวนะบีบเนี่ยเนี่ย คือใบมันกรอบหมดแล้ว ใบก้ามปูเวลาเอามาใช้ก็เหมือนกันนะครับ คือถ้าเราไปซื้อเป็นถุงแยกมาจากตามร้านต้นไม้อ่ะ เพื่อนๆดูก่อนนะ ถ้าถ้ากำแบบนี้แล้วอ่ะนะฮะกำแบบเนี้ย คือมันไม่กรอบไม่เละแบบเนี้ย เพื่อนๆเอาไปตากแดดก่อน แล้วรอให้มันกรอบนะครับแล้วก็ค่อยเอามาใช้ ถ้ามันไม่กรอบเลยแสดงว่า มันยังไม่ไม่แห้งนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเอามาผสมดินปลูกแล้วมันจะเกิดความร้อน นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้ชะงักนะครับ ต้นไม้ชะงักมันจะมีสองกรณีก็คือ กรณีแรกที่พูดไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกที่ไปซื้อมาเป็นถุงอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้มันขายไม่ทันใช่ไหม อ่า มันยังถ่ายอยู่ไหมเนี่ย โอเคมันยังถ่ายอยู่เนาะ <laughs> อ่าพอไปซื้อมาจากร้านค้าใช่ไหมคือ เขาขายดีไงแล้วเขาตากไม่แห้งไม่สนิท ถ้าสีมันแบบไม่เป็นแบบแห้งๆนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องเอามาไปดูหาซื้อถุงที่มันแบบดูแล้วแห้งๆแบบแบบใบเนี้ยสีมันจะออกเหมือนใบก้ามปูเงี้ยครับคือแห้งๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันแห้งเวลาเรามาผสมวัสดุปลูกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีความร้อนนะครับเพราะฉะนั้น อ่ามันจะเป็นผลดีกับต้นไม้ถ้ามันไม่แห้งเนี่ยหนึ่งเลยเชื้อรามันก็จะตามมานะครับสองก็คือ พอมันมีความร้อนในกระถางเวลาเราเปลี่ยนต้นไม้ไปเนี่ยรากมันก็จะช้ำนะฮะแล้วก็มันจะก็จะเกิดอาการเน่าของ รากต้นไม้มันก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เพื่อนๆทักมาถามผมว่าเปลี่ยนกระถางแล้วทำไมต้นไม่โตนะครับแล้วก็ อ่ามันชะงักหลอดไม่เดินก็นี่คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่มันทำให้ต้นไม้ชะงักตัวนะฮะเราก็อาจจะส่งผลให้ถึงรากเน่าได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องวัสดุปลูกนะครับ อย่างที่บอก พยายามนะครับ ผสมทิ้งไว้ก่อนก่อนที่เราจะปลูก ยิ่งนานยิ่งดีครับ เราเตรียมตัวการปลูกก่อนจะดีมากๆนะครับ เพื่อนๆ ส่วนถ่านนะครับ ที่เอามาใช้แทนพวกหินภูเขาไฟหรือว่าโฟมที่ผมใช้เนี่ย ข้อดีก็คือมันจะดูดซับความชื้นได้ แล้วก็มันก็จะป้องกันเชื้อราในตัวนะครับ ใช้แทนหินภูเขาไฟได้นะเพื่อนๆ ก็ลองดูนะครับ ผมลืมนี่อีกตัวหนึ่ง เนื่องจากต้นประกายดาวผม โทรศัพท์ตัดไหมเนี่ย เนื่องจากต้นประกายดาวผมเนี่ย มันโตแล้วนะครับ ผมก็จะโรยออสโมโคสไว้ ประมาณครึ่งกำมือ เพื่อที่จะผสม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ออกงานแป๊บนึงนะ นี่ อ่ะอะโกเบต จำกันไว้ให้ดี อะโกเบตนะครับ เนื่องจากนะฮะเราไม่ได้วัดไม่ได้ตวงในการผสม วัสดุปลูก แล้วก็ ใบก้ามปูหมักหรือดินหมักแต่ละถุงเนี่ย ค่าปุ๋ยมันไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้นะครับ ก็คืออะโกเบตตัวเนี้ย มันจะเป็นการปรับสภาพนะครับ ก็คือ สิ่งที่เราผสมเนี่ยให้มันเป็นกลาง คือมันจะไม่โดไปนะฮะ อย่างใบก้ามปูเนี่ยมีไนโตรเจนเยอะนะฮะ รู้ๆกันอยู่ แล้วก็ปุ๋ยคอกก็มีไนโตรเจนเยอะ ถ้าสมมติมันมีอยู่แล้ว อย่างใบก้ามปูหมักผมเนี่ย มันก็จะมีผสมปุ๋ยคอกใช่ไหม อันเนี้ยผมไม่ใส่ บางคนจะถามว่าผมไม่ผสมปุ๋ยคอกเหรอ คือผมอะผสมกับตอนหมักใบก้ามปูไปแล้วผมจะไม่ใช้ แต่บางคนน่ะก็คือจะซื้อแยกมาแล้วก็ใส่ไปต่างหากใช่ไหม เพราะฉะนั้นอาจจะคำนวณไม่ถูกว่ามันเยอะไปหรือน้อยไป เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะช่วยได้นะครับ หลักการใช้อ่ะเดี๋ยวบอกนี่ หลักการใช้นะครับ ก็คือเขาจะใช้ไม่เยอะนะครับ อ่าไหนวะนี่ ไม้ดอกไม้ใบเนี่ยก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมนะครับ ต่อ ห้าถึงสิบ กิโลต่อไร่นะฮะ อันนี้คือถ้า สิบถึงสิบห้า เอ้ย ถ้า สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม ก็คือต่อหลุมนะครับ ก็ลองกะกะดูนะครับ แล้วก็พวกพืชผักใช้ได้หมดนะ ผลไม้ ไม้ผล ข้าวอินทรีย์ ไม้กระถางอ่ะ อย่างไม้กระถาง ตอนนี้เราปลูกไม้กระถางใช่ไหม เตรียมดิน บำรุงทุกสองสัปดาห์ก็สองช้อนโต๊ะ เออ ง่ายๆเลยก็คือถ้าไม้กระถางเนี่ยใส่สองช้อนโต๊ะ อ่ะ ไม่รู้ว่ากระถางเราใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ แต่ว่าเราก็จะใส่ไปก่อน คือมันจะกลับปรับค่าดินให้มันเป็นกลางสัดส่วนเท่าๆกัน ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ มันก็เหมือนกับ เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเสมอสูตรเสมอคือ สิบสาม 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 ประมาณเนี้ย มันจะปรับให้เป็นกลาง เพราะวัสดุแต่ละตัวเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันมีเยอะมีน้อยไง เราไม่มีเครื่องวัดไง ไม่ได้เป็นมาตรฐานขนาดนั้น ก็คือเราใช้เป็นแบบ ตามใจเราอ่ะ ก็ตามมือเรานะ มันก็จะประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวผมขอผสมก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป โอเค นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการผสมนะครับวัสดุปลูกนะฮะเพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะ วัสดุปลูกแล้วก็จะร่วนนะครับร่วนซุย เห็นไหม คือรากเขาก็รากต้นไม้เนี่ยเขาก็จะเดินดีนะครับถ้ามัน เน้นดินอย่างเดียวเลยเป็นหลักเนี่ยรากเขาก็จะแน่นคือดินมันแน่นใช่ไหมดินมันแน่นเนี่ยการเดินของรากมันก็จะช้าหรือว่าเดินได้น้อยแต่ถ้าวัสดุปลูกเราเนี่ยคือมันร่วนซุยแบบนี้ครับคือเราปลูกอะไรก็งามนะครับ step เนี้ยคือ มันเป็นพื้นฐานแล้วก็ ใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดเราแค่ adapt นะครับมองว่าต้นไม้เราเป็นอะไรแค่นั้นเองอย่างถ้าเป็น Alocasia นะครับอย่างที่ผมบอกไปถ้าต้นเล็กเนี่ย ก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะครับเราก็อาจจะตัดในเรื่องของ มะพร้าวสับนะฮะแช่แช่ไอ้มะพร้าวสับแช่น้ำอ่ะต้นเนี้ยออกไปนะครับผมจะไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกตระกูล Alocasia พวกบอนกระดาษหรือว่าหูช้างด่างเหลืองหูช้างด่างขาวพวกเนี้ยต้นเล็กเขาจะไม่ค่อยชอบความชื้นมากเท่าไหร่เราจะใช้แค่วัสดุปลูกแบบนี้แล้วก็เน้นเป็นเพอร์ไลท์ให้เยอะหน่อยแล้วก็ดินนะครับหรือว่าใบก้ามปูหมักอย่างละหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนไปเลยง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของพวก colocasia หรือพวกบอนตัวนี้ใช้เป็นส่วนผสมได้นะครับเพราะว่าถ้าปลูกแบบวัสดุปลูกนะฮะแต่ว่าเราจะเติมในส่วนของมะพร้าวสับนะฮะเข้าไปครึ่งส่วนนะผมจะใช้ไม่ค่อยเกินนี้โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าปลูกแบบวัสดุปลูกนะถ้าเคยเห็นผมปลูกหลายๆคลิปนะครับ เนื่องจากเพราะอะไรเพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ยมันจะ เอ้ยไม่ใช่สิเนื่องจากพวก Alocasia เนี่ยเขาจะชอบความชื้นใช่ไหมแล้วไอ้พวกมะพร้าวสับเนี่ยมันจะเน่าได้นะครับ มันสามารถเน่าได้ผมก็เลยจะไม่ค่อยใช้นะครับ ถ้าจะปลูกแบบน้ำก็ใช้พวกดินโคลนดินเลนไปเลยนะครับดีกว่านะครับมะพร้าวสับก็ใช้ได้นิดหน่อยพอไม่แนะนำให้ใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้อ่าหลักใหญ่ใจความสำคัญนะครับก็คือหนึ่งเลย อี เอ็ม นะครับควรมีติดบ้านนะผมจะบอกให้ควรมีติดบ้านเพราะอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นหัวเชื้อของหัวเชื้ออีกทีหนึ่งเลยแหละนะมันสามารถนะฮะปรับปรุงดินให้มีสภาพ สมบูรณ์มีจุลินทรีย์นะครับเพื่อบำรุงต้นไม้ได้นะครับแล้วก็ป้องกันพวกเชื้อราในตัวด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ไตรโคเดอร์มานะครับพยายามอย่าให้ขาดบ้านนะสองอย่างเนี้ย อี เอ็ม กับไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็คืออ่าจะกำจัดเชื้อรานะฮะหรือว่าป้องกันเชื้อราที่ไม่ดีส่วนตัวเขาก็จะเป็นเชื้อราดีเนาะเนี่ยการผสมแบบเนี้ยเราก็ตักผสมแล้วก็รดน้ำไปเลยนะครับตัวเนี้ยมันใช้ได้หลากหลายนะไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็คือฉีดพ่นก็ได้หรือว่า ราดลงไปในวัสดุปลูกก็ได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งเรื่องเน้นย้ำนะครับก็คือ ใบก้ามปูนะครับใบก้ามปูถ้าซื้อควรเช็คดูว่ามันแห้งไหมนะครับก็ควรดูให้แห้งถ้าใครกอมานะก็คือให้มันแห้งยุ่ยเปื่อยกรอบแล้วก็ใช้ได้ถ้ามันไม่แห้งนะครับเวลาเอามาใส่วัสดุปลูกแบบนี้มันจะเกิดความร้อนทำให้รากเรามีปัญหาได้อีกหนึ่งกรณีก็คือ ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอกก็เช่นเดียวกันสังเกตสีต้องเป็นสีแบบแห้งๆซีดๆนะครับอันนั้นอ่ะคือเอามาใช้ได้เลยแต่ถ้าเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มของน้ำตาลเนี้ย คือมันเป็น ปุ๋ย ปุ๋ยคอกที่มันเป็นแบบสดมันไม่แห้งสนิทเวลาเอามาผสมกับดินมันก็จะเกิดความร้อนแล้วก็เชื้อราด้วยก็จะทำให้ต้นไม้เรามีปัญหานะครับในส่วนของปุ๋ยคอกนะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับที่จะบอกก็คือถ้าใครไม่มีใบก้ามปูนะหนึ่งควรหาหน้าดินนะครับควรไปหาหน้าดินก็อย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละใครมีต้นไผ่ต้นมะขามเทศหรือใครมีป่าอยู่ข้างบ้านต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ก็ไปเอาไม้กวาดมากวาดกวาดกวาดนะมากวาดกวาดกวาดเอาเฉพาะหน้าดินมาใส่ถุงเก็บไว้ใช้อันนี้จะใช้ได้หรือว่าดินหน้าดินตามท้องนาก็ได้หลังจากเกี่ยวข้าวพวกนี้ก็ใช้ดีนะครับบอกเลยว่าช่วงที่เขาเขาเคลียร์ข้าวทิ้งหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยก็กวาดกวาดหน้าดินมาใช้หรือดินพวกชายคลองนะครับที่อยู่บนๆหน่อยตรงนั้นก็ใช้ดีนะครับบอกเลยว่าใช้กับ colocasia เนี่ยยิ่งดีมากๆใช้กับดินตัวอื่นเพื่อมาผสมกับวัสดุปลูกก็ดีนะครับใครมีป่าอยู่ข้างบ้านเดินเข้าป่าไปเลยไม้กวาดอันนึงนะครับไปกวาดกวาดกวาดหน้าดินเกาะแล้วก็เอาใส่ถุงกลับมาเก็บไว้ใช้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับอีกกรณีหนึ่งช่วงนี้หน้าเกี่ยวข้าวแล้วใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วมีฟางเนาะเขาก็จะอัดฟางกันนะไปเอาฟางมาหมักนะครับหมักจนมันเปื่อยยุ่ยแล้วก็มาตากแห้งแล้วก็เอามาผสมกับวัสดุปลูกอันเนี้ยดีนะไม่หนีกับใบก้ามปูหมักเลยนะครับแล้วก็ใบไผ่นะครับใบไผ่ก็เอามาหมักเหมือนใบก้ามปูใช้ได้เหมือนกันจุดเด่นของใบไผ่คือเขาจะมีราขาวด้วยเพื่อตัวราขาวเนี่ยเป็นราดีครับก็คือจะกำจัดเชื้อโรคแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคเหมือนกันนะฮะ ไม่หนีเขาเรียกว่า คุณความดีของใบไผ่เนี่ยคือไม่หนีใบก้ามปูเลยใบมะขามเทศก็ใช้ได้เท่าที่ผมเคยใช้มานะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าใครนะครับอยู่ใกล้คลองมีผักตบชวาเยอะๆ ไปเก็บผักตบชวาเลยมาสับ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 ทิ้งไว้แล้วก็หมักนะฮะอย่างดินใบดินหมักที่ผมให้เพื่อนๆดูตอนแรกเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผมคือ ผักตบชวา นะครับเอามาใส่ลำนะครับแล้วก็ เอามาใส่ปุ๋ยคอกผสมแล้วก็หมักนะก็เอามาใช้ได้เหมือนกันอันนี้คือเคล็ดลับของวัสดุปลูกที่ทำแล้ว นะฮะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกสถานที่เอ้ยเลือกวัสดุปลูกให้เหมาะสมนะฮะมันก็จะทำให้ต้นไม้เราเนี่ย มีความสวยงามแล้วก็เจริญเติบโตปลอดโรคปลอดเชื้อนะครับแล้วก็ต้นไม้เราก็จะแข็งแรง นะก็จะประมาณนี้ อีกอีกเออจะอีกละอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือ พยายามเตรียมตัวก่อนปลูกต้นไม้นะครับเท่าไหร่ก็ได้ สองสาม วันก็ยังดีนะฮะเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะฮะก็เหมือนเราทำงานทุกอย่างนั่นแหละเราทำงานถ้าเราเตรียมความพร้อมเราจะไปเสนองานกับบริษัทเราเตรียมข้อมูลพร้อมแน่นแล้วเวลาเราไปเสนองานเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพนะก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือเราเตรียมความพร้อมในการปลูกต้นไม้นะครับ เราก็จะได้ต้นไม้ที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์นะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวคลิปยาวเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผม ส่วนผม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 ลืมลืมลืมส่วนผมก็ยังไม่ได้รดน้ำเออขั้นตอนสุดท้ายก็คือรดน้ำที่เราผสมไว้เนี่ยรดให้ชุ่มเลย นะครับเลยชุ่มเลย เงี้ย แล้วก็รดเสร็จแล้วเอาไปไว้ตรงไหนนะครับก็คือเอาไปตากแดดตากลมปกติเลยครับไม่ต้องเอาไปไว้ในที่ร่มนะเพื่อนๆเอาไปตากแดดตากลมปกติเลยนะครับเพื่อให้เขาปรับสภาพแล้วนะครับสักวันสองวันเนี่ยหรือจะทุกวันก็ได้เพื่อนๆก็มากลับหน้าดินอย่างเงี้ย กลับอย่างเงี้ย เนี่ยกลับหน้าดินอย่างเงี้ย เออ กลับทุกวันได้ยิ่งดีครับเนี่ยมากลับอย่างเงี้ย นะครับ ทุกวัน ก็ทำให้นานที่สุดนะครับเท่าที่จะ นานได้นะครับเราก็พร้อมปลูกนะครับเราก็ ตอนจะปลูก ไม่ใช่ว่ารดน้ำอย่างนี้เราปลูกเลยนะก็ควรจะดูวัสดุในกระถางเราให้ มีความชื้นแค่พอประมาณแค่นั้นแล้วก็นำมาลงปลูกนะครับแล้วก็รดน้ำเพิ่มนิดหน่อยแค่นั้นเองแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับในส่วนของไอ้น้ำที่เราผสมแล้วลดไปเนี่ยมันมี อี เอ็ม ใช่ไหมมีไตรโคเดอร์มาใช่ไหมไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันก็จะไปคุมพวกเชื้อราอะไรในในดินอยู่แล้วแล้วก็พยายามลดตอนกลางคืนเขาจะทำงานได้ดีที่สุดอ่ะก็ประมาณนี้แหละแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บาย แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจเราก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ